ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะฮะและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM ฮะวันนี้เรากลับมาอยู่เกม Genshin Impact เหมือนเคยนะฮะแล้วกลับมาสานต่อเนื้อเรื่องที่เราค้างไว้ครั้งที่แล้วเป็น Main Quest จาก part ที่แล้วเนี่ย ยายมิโกะเนี่ยได้จะ training ให้เราแล้ว มาดูกันว่า นางจะสอนอะไรเราบ้าง ไปดูกันครับ
事前に技を学び対策を立てれば。その感じ、わらわの
ก็เข้าใจนะครับว่าระดับนี้มันก็ต้องยากพอตัวฮะแต่แม่งยาก
もあるような口ぶりじゃのう。
เกิน นินจาหรือเปล่า
タヌキが人間になった。
<laughs>
なんだこれ、初めて見たぞ。節はタヌキじゃない。
คอคลี
だ、
ขี้เกียจหลับตลอด
眠い。もっと眠い。まさか、こいつがミコの言って。
そうそう。こやつは
銅像を手に入れたら、
โอเคโอเค
それと、もし節が捕まったら、助けに来て。本当に大丈夫？
<laughs> ไอ้เหี้ย ถ้าเดินจับจริงปวดช่วยฉันด้วยพูดอะไรอะ
とにかく、オイラたちは先に研究。
ตัวละครใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อซิกนาร่า
次から次へと。ここが天守閣だと知らなかったら、
เทนชูกากุซึ่งเป็น
どこぞこの倉庫何かと勘違いしていた。少しはお利口さんになったの。通り、執行官の権能と優雅さを見せてあげるわ。
ธาตุอะไรอ่ะ โอ้ยธาตุน้ำแข็งเว้ย ได้เลย
裁きの雷。
ล่วงไปซะมึงเก่งนักใช่ไหม อ๋อเป็นน้ำแข็งเหรอ เปิดตัวมาครับเป็นน้ำแข็ง อย่าบอกนะแปลงร่างอีกอ่ะ อ๋อนี่ไงแฟรี่ที่เราต้องการ โอ้โหเฮ้ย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  Crimson of Witch Ember ใจเย็นเจ๊
蒼白の炎で憲兵を溶かした今、私の苦痛を見届けるがいいわ。罪と罰の熱炎の中で、あんたの魂を燃やし尽くしてあげる。
ทีมรองเราอ่อนมาก สังเกตดีๆทีมรองผม artifact ยังไม่ได้อัพเลยนะ โอ้โหดูยังใช้ดาบเริ่มต้นอยู่เลยอะ โอ้ย ไม่รู้จะมองนมหรือมองหน้าดีใหญ่เหลือเกิน
私に水泳時代の施設なのよ。私に手を出すのが
มึงไม่รอดเจออะไรไม่ต้องหนี
私に刀を振るなら、あんたの国を、あんたが大事にしてる inazuma を私たちファデュイが
ปั๊บแล้วปั๊บแล้ว
止まれと言ってるの。これは命令よ。あんた、それにあんたたち、私がこんなとこで。
โหโคตรเท่เลยฮะ ตายเลยเหรอ
あなたは永遠の敵。
เอาบุกมาแล้วเหรอ อาชิบหายละ
いつの日か
เฮ้ย มี vision 2อันว่ะ
雷帝に相対する者がこの地上に現れる。
จะมีชีวิต เอาว่ะใช้ vision ที่2อันเนี่ย กระเด็นเลยเฮียเก่งเกิน ลุยยังไงอ่ะ จะลุยยังไง เฮ้ยธาตุน้ำ เฮ้ยดิน ลม นี่สินะสาเหตุที่เก็บ vision
どうしよう、あいつらじゃ raiden shogun の相手にならない。
ย้าย ชิบหายแล้วกูกลับเข้ามาอีกแล้วเนี่ย จะสู้ได้
お会いしました。
กูจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหแม่ง เกิน เอาสายฟ้ามาโหดสายฟ้าเนี่ย ในคัตสกินโคตรเก่งเลยกู โอ้เอาเว้ย
なんじゃ、今さら思い出したのか。
<laughs>
ミコ、これはあなたの計算です。意識を物体に憑依させる技。誰に教わったか忘れたとは言わせぬ。
มีโกะมาช่วยเว้ย มันจิตวิญญาณใครเป็นคนสอนเธอ
もしや汝、己の願いだけで、A の意志に勝てるとでも。汝はここにいるわ。彼らの願いはとっくに汝に宿っておる。
สู้อีกเหรอ
じゃから目を閉じるがよい。
หลับตา ว้า นี่มันโคตร epic เลยอะ โอ้ vision ที่ถูกล่าไปใช่ไหมครับ จะทำอะไร คาเมฮาเมฮ่าหรือเปล่า
メガリレーを開始してほしいです。
โอ้ได้
来光がひらめく場所には影ができます。
แต่ก่อนสินะใส่ชุดขาวใช่ไหม
私は影。無双をもって inazuma の前に立ちふさがるすべての障害を取り除きます。しかし
โคตรเท่
一歩前へ進むたび何かを失っていきました。そして最後には彼女さえも失ったのです。あれらの事跡は今も雷王の木陰で語り継がれています。
เดินเสร็จแล้ว
しかし失ったものがこの国に残した烙印は今なお燃え続けています。探しましょう。たとえそれが周囲の光だとしても、少なくとも私たちには今があるのですから。彼女はそう言いました。しかし必死に前へ進む国が天理を前にして全てを失ったのを私は見ました。来光を保つためには時を止めるしかないのかもしれません。今とは儚い幻想であり、永遠のみが
ลงไปดีละจะไปก่อน
天理に最も近づけるのです。私はもう影ではありません。この身こそ意図尊き存在。天下を太平せし者。臣民に夢を与えると誓いましょう。
เป็นอย่างนี้เอง
未来永劫、不変の永遠を。
โอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปแล้วนะฮะการเนื้อเรื่อง หลักของเมือง inazuma แล้วก็ส่งต่อไปเมืองใหม่เลยที่ชื่อ อะไรสักอย่างผมลืมไปแล้วน่าจะเป็นเมืองแห่งปัญญาที่สร้างพวก Ancient ต่างๆฮะพวกหุ่นยนต์ต่างๆที่เราเจอตั้งแต่เมืองมอนสเตดจนถึงเมืองเนี้ยน่าจะเป็นเมืองนั้นแล้วก็จะน่าจะมีความท้าทายอะไรมากขึ้นน่าแล้วน่าจะใกล้แบบชิดกับพวกฟาตุยมากขึ้นความลับอะไรก็ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะฮะ ขอคนละ1ไลค์กดคนละ1 Subscribe พอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็คลิปหน้า จะมาทำอะไรก็น่าจะสำรวจเมืองอีกสักหน่อย แล้วก็อาจจะย้ายไปเล่นเกมอื่นบ้างเนาะเพราะเกมนี้ก็เล่นมาทุกวันเลยก็ทุกมันก็โอเคนะฮะเล่นมาทุกวันมันก็โอเค แต่ผ่านไปถึงเรื่องก็พักแล้วก็รอ เนื้อเรื่องใหม่เข้ามา โอเคครับ ฟังมาถึงขนาดนี้ อีกครั้งหนึ่งฮะ กดไลค์และกด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะ